จ้า เฮ้ย
โอ้
ว้าว ดาบไฟล่ะปิ่นมุก ว้าว
เฮ้ยปิ่นมุกจะทำได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนใบหยก
โอ้ โอ้ จ้า เฮ้ย
โอ้
ฉันคือนักดาบแห่งไฟ วันนี้มาฝึกดาบอยู่ที่สวนสาธารณะ เฮ้ยแต่ร้อนจังเว้ย ไปหาซื้อน้ำกินดีกว่า
ปิ่นมุก คุณน้านักดาบแห่งไฟอะไปแล้ว ฉันเห็นอยู่ใบหยก แถมคุณน้าก็ทิ้งดาบแห่งไฟไว้ด้วย เราไปเอากันมาปิ่นมุก เอาแซ่
ว้าว ดาบไฟล่ะปิ่นมุก ว้าว
แต่ว่าเราคงใช้ไฟแบบคุณน้าไม่ได้หรอก เพราะว่าพวกเรายังเด็กอยู่
นั่นสินะ แต่ฉันขอลองก่อนละกัน เฮ้ย ปิ่นมุกฉันทำได้ ดูฉันนะปิ่นมุก โอ้
ถ้าเป็นไฟแบบเนี้ยเราเอาไปเผาอะไรดีใบหยก
จะเผาอะไรได้ยังไง เดี๋ยวคนอื่นก็เดือดร้อนหรอก
ฮะ ไม่คิดเลยว่าคนที่มีพลังดาบแห่งไฟจะไม่กล้าใช้ดาบ นักดาบแห่งไฟแบบเธอมันเสียชาติเกิดจริงๆ
น้อยแน่ปิ่นมุก ฉันนี่แหละจะเผาเธอเป็นคนแรก เฮ้ย เฮ้ย จ้า เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนใบหยก
ฮะ นี่ฉันเป็นคนทำเหรอเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย ฉันดับไฟบนดาบแล้วอะแต่ต้นไม้อะยังไม่หายดับเลย ทำยังไงกันดีใบหยก
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนู
คุณน้า
ดาบน้ำมานี่เลย พวกหนูขโมยดาบน้ำมา มาเผาต้นไม้เล่นอย่างนี้ได้ยังไงลูก ดูดไฟ
โอ้ดับแล้ว
เอาดีนะเนี่ยที่น้ามาดับไฟได้ก่อน ไม่งั้นต้นไม้นี่นะอาจจะโดนไฟเผาไหม้ก็ได้ต่อไปอย่าทำแบบนี้นะลูกนะอย่าหยิบของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองและเอามาเผาแบบนี้ คนอื่นที่อยู่ในสวนสาธารณะ เขาจะได้รับความเดือดร้อน
ค่ะคุณน้าพวกหนูผิดไปแล้วจริงๆที่เอาดาบคุณน้ามาเล่นแบบนี้พวกหนูสำนึกผิดแล้วค่ะ
เอาเอาลูกไปไปกลับบ้านได้ไปไป
ค่ะคุณน้า
เฮ้ยหยิบดาบมามั่วแบบเนี้ยไม่ดีนะใบหยก
แต่นี่มันดาบของเล่นนะมันไม่เป็นอะไรหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 พวกเธอ
เฮ้ย
เฮ้ยไหม้หมดเลยอะ
เฮ้ยเสาร์อาทิตย์เนี้ยไม่มีอะไรทำเลยเนาะปิ่นหมู
ก็ใช่นะสิ เราอ่ะมีบ้านไม่ใกล้เพื่อนเลย ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
งั้นเราก็เดินข้ามฝั่งตลาดไปเล่นกับเพื่อนสิ
อ่ะ ก็ได้ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
นี่มันดาบมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์หรือเปล่าปิ่นมุก
เฮ้ย จิบดาบมามั่วแบบเนี้ยไม่ดีนะใบหยก
แต่นี่มันดาบของเล่นนะ มันไม่เป็นอะไรหรอก
แล้วเธอจะรู้ได้ไงอ่ะว่ามันจะเป็นของจริงหรือของเล่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันดาบมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์จริงๆด้วย ไหนลองดูสิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้พวกเราเอาดาบไฟไปอวดเพื่อนกันเถอะ ได้
เฮ้ยปิ่นมุก ก่อนที่พวกเราอ่ะจะเอาของไปโชว์เพื่อน พวกเราอ่ะมาซ้อมกันก่อนมา
ซ้อมกับใครเหรอใบหยก
ก็ซ้อมกับคุณลุงคนนั้นไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออเฮ้ย เฮ้ย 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 นี่ไฟมาจากไหนเนี่ย
<laughs> เอาอีกปิ่นมุกเอาอีก ได้
เฮ้ย พวกเธอ
เฮ้ย เฮ้ยไหม้หมดเลยอะปิ่นมุก เฮ้ย โดนรถคุณน้าเลยอะปิ่นมุก
อ่าบ้านฉัน เฮ้ยต้องโทรเรียกรถดับเพลิงแล้วเนี่ย โอ้ไม่ นี่หนู เอาดาบไฟมาเล่นแบบนี้ได้ยังไง มันไหม้บ้านคนอื่นน่ะ คนอื่นได้รับความเดือดร้อน เล่นของที่มีไฟเล่นของที่อันตรายน่ะ เด็กน่ะไม่ควรเล่น และที่หนักไปกว่านั้น หนูเอามาเล่นใส่คนอื่น เล่นใส่บ้านน้า น้าได้รับความเดือดร้อน คนอื่นได้รับความเดือดร้อน เอาดาบนี่นะ กลับไปในที่ของมันเถอะนะหนูนะ หนูไม่โตพอที่จะเล่นของแบบนี้นะ
ค่ะ คุณน้า หนูไม่น่าเอาดาบมาเล่นแบบนี้เลยค่ะ หนูไม่ควรที่จะหยิบมาตั้งแต่แรกด้วย พวกหนูจะเอามันไปไว้ที่เดิมค่ะ
เอาเอาเข้าใจก็ดีแล้วลูก น้าจะไม่เอาเรื่องก็แล้วกันนะ มันก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่หรอก ก็แค่ไฟไหม้บ้านนะลูก ไปไป
ยังไงพวกหนูก็ขอโทษคุณน้าด้วยนะคะ
ไปกันเถอะใบหยก
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆ ปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรอง